สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งจะชวนทำสังขยาหน้าฟักทองค่ะ โดยใส่ถ้วยตะไลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทานก็ง่ายดีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปกด Subscribe กันก่อนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดทุกคลิปดีๆของหนึ่งด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้หนึ่งใช้ไข่เป็ด 3 ใบนะคะ ไข่ไก่ 3 ใบค่ะ อย่างละ 3 3 แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้านิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวสังขยาของหนึ่งมีความแข็งตัว แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ ไม่ชอบให้เขาแข็งๆ ชอบนิ่มๆของไข่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่บ้านหนึ่งชอบให้เขาแข็งนิดนึงนะ แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อย่างดีค่ะ 200 กรัมนะคะ ใส่ลงในอ่างผสมเลย หาอ่างผสมใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เวลาเราขยำแล้วนะคะ จะได้ถนัดมือค่ะ ตัดเค็มด้วยเกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ หนึ่งใช้หัวกะทินะคะ 250 กรัมนะคะ 1 กล่องเล็กพอดีเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ทำทานในครัวเรือนในบ้านของเรานะคะ แต่ถ้าใครจะทำขายก็เพิ่มสัดส่วนได้นะ แล้วก็ใบเตยหนึ่งใช้ประมาณ 3 ใบนะคะ ขยำแบบนี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ขยำแบบนี้ให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งขอตัวไปขยำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ หนึ่งกระซิบนิดนึงนะคะ บางสูตรนะคะ เขาไม่ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ หรือบางสูตรจะใส่นะคะ ต้องการให้เขาแข็งตัวนะคะ ใครใส่ไม่ใส่ไม่ซีเรียสกันนะคะ โอเค หนึ่งขยำเรียบร้อยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ หนึ่งก็กรองด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้เลยนะคะ สักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวสังขยาของเรามีเนื้อเนียนละเอียดแล้วก็นุ่ม แล้วก็ป้องกันเปลือกไข่ตัวแป้งนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลทรายนะคะ กรองให้เขาไม่ตกหล่นลงไปนะ สำหรับวันนี้ภาชนะในการนึ่งนะคะ หนึ่งใช้ถ้วยตะไลนะคะ เพราะว่าดูน่ารักดีทานก็พออิ่มนะคะ ทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นได้นะคะ หรือใครจะเป็นถาดอลูมิเนียม เป็นถาดสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นถ้วยเป็นหม้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ภาชนะในครัวเรือนจะมีเลยนะ หนึ่งก็ใช้ถ้วยตะไลนะสำหรับวันนี้นะหยอดไปให้พอดีกับถ้วยเลยนะคะ แล้ววันนี้หนึ่งก็จะแต่งหน้าด้วยตัวฟักทองด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฟักทองนั้นนะคะหนึ่งทำการนึ่งก่อนนะคะ ให้ตัวฟักทองของหนึ่งสุกนะ แต่ถ้าใครไม่นึ่งก็ได้นะคะ นึ่งไปพร้อมกับตัวสังขยาก็ได้นะคะเขาก็จะสุกพร้อมกันดีนะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบ้านเลยนะ หนึ่งหยอดเรียบร้อยแล้วหนึ่งก็จะแต่งหน้าด้วยตัวฟักทองเชื่อมนะคะ ที่หนึ่งมีอยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ ใครไม่มีก็เป็นฟักทองสดนะคะ หั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้ก็ได้นะโรยหน้าไปเลยค่ะ เราทำทานเองนะ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบได้เลยค่ะหนึ่งชอบทานเยอะๆนะคะ ให้เขามีความมันๆเนาะเวลาตักเข้าไปนะคะ ตัวเนื้อสังขยาแล้วก็ตัวฟักทองเนี่ยเข้ากันเข้ากันอร่อยหวานๆมันๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครทำเป็นถาดอลูมิเนียมนะคะ ถาดอลูมิเนียมสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ สำหรับถาด8คูณ8นิ้วนะคะ ก็จะพอดีถาดเลยนะคะ เราก็โรยหน้าฟักทองของเราลงไปที่หน้าถาดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นถาดเนี่ยถาดก็นึ่งประมาณ 20-30 นาทีเป็นไฟอ่อนนะ เป็นไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ แต่ถ้าเป็นถ้วยตะไลแบบนี้เนี่ยเขามีปริมาณของตัวสังขยาน้อยนะคะหนึ่งก็นึ่งเป็นเวลา 15-20 นาทีเลยนะคะ ด้วยไฟกลางแบบนี้เลยนะคะ ดูน้ำเป็นน้ำเดือด ปุดๆกลางๆแบบนี้เดือดไม่มากนะคะ ก็จัดการใส่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวอีก 15 นาทีมาเจอกันค่ะ เอาละค่ะ 15 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ ตัวสังขยาฟักทองของเรานะคะ ออกจากซึ้งก็จะฟูแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยนะ หนึ่งก็จะนำมาพักเข้าไว้ให้เย็นนะคะ แป๊บๆเดียวค่ะ เขาจะมีความ คืนตัวแล้วนะคะ เขาจะยุบนะคะ เขาก็จะพอดีกับตัวถ้วยตะไลเลย เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะหนึ่งจัดเต็มในตัวของฟักทองเลยนะคะ เวลาทานก็จะหวานหวานมันๆนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เคี้ยวฟักทองไปนะคะ โหสุดยอดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวสังขยาไข่ฟักทองนะคะ ก็นำไปทำทานกันนะคะ ใครทำแล้วนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านให้หนึ่งที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ